สวัสดีครับผมพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนครับมาพบกับแม็คเตือนชวนกินครับมื้อนี้ แม็คพาพี่น้องมากินอาหารอีสานแบบบ้านๆครับตำบักถั่ว ต้มปลาคอใหญ่ครับอยู่ในถ้วยพี่ ต้มปลาคอใหญ่ผมตักหัวมันมาพี่พี่น้อง หัวปลาคอกับพุงมันครับ ท้องมัน ต้มใส่ใบบักเอ้ยใส่บักขามแล้วก็ใส่ผักกระแยงจักหน่อยครับผักกระแยงมาแกล้มตำบักถั่วนำครับผม สดต้มปลาก่อน โอ้โห <coughs> ฮ้อน <coughs> อื้อหือคำแรกรู้เรื่องโอ้ มาเด้อครับเด้อบัดนี้ครับ ใส่ตำบักถั่วก่อนเลย <coughs> หัวพุ่งหัวพุ่งครับ หัวมันติดกับพุ่ง พุงมัน <coughs> พุงมันครับ ต้มเปียๆเลย หอมผักกระแยงครับพี่น้องบรรยากาศหน้าหนาว ฝนครึมๆในกรุงเทพ โอ้ย ต้มใส่บักขามสดด้วยครับนี่ ใส่อัน ต้มกบหน่อยเข้ากันผักกระแยง สดตำถั่วเลยครับ เอากางมันออกก่อนครับ หอม ต้มปลากระแซ่บ ตำบักถั่วกระแซ่บครับมาเด้อครับเด้อ อืม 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 หัวมัน ดูดหัวมันก่อนบ่ โอ้ ฮ้อนครับพี่น้อง กินยังไงล่ะบัดนี้ อืม เอามาแขะข้างล่าง มันฮ้อนครับ อื้อหือ หัวปลามันขนาดแต่ว่าลิ้นผมไปแล้วครับตอนนี้ อืม อืม ผมพุ่งมันอยู่อยู่ข้างล่างนี่ผมตักมาอยู่ ตักมาสองหัวครับ หัวปลา นี่มันน้ำพุงมันนี่ครับพี่น้อง พุงปลาครับ อืม โอ้โห สุดยอดเลย พุงปลาช่อน เป่ากันครับมันฮ้อนแห้ง อื้อหือ ต้มปลาต้องกินร้อนๆครับ อืม ต้มปลาข้อใหญ่นี่สวรรค์บนดินของคนอีสานนะครับสุดยอดครับผม อืม หนังท้อง อืม กางมันออกก่อนครับ ฮ้อนๆกับเผ็ดๆใส่กันพี่น้องเอ้ยบัดที่นี้ครับ อันนี้เผ็ดอันนี้ฮ้อน บวกกันนะครับผมพี่น้องมาเด้อครับเด้อ โอ้เนื้อปลาฮ้อน คือฮ้อนโดนแท้ อืมผมปรุงแต่โดนๆอยู่ มันก็ฮ้อนคือเก่า อื้อหือ อืม บรรยากาศมันหนาวๆอยู่ครับ แต่ว่าตอนนี้เหี่ยออกแล้วครับพี่น้อง <laughs> เจอต้มปลากับตำบักถั่วเข้าไปเหี่ยสัตว์เลย อื้อหือ ตาแตก กินใส่มัน ใส่กับพุงมัน โอ้โห นี่ครับ พุงมันเครื่องใน ฮ้อนแท้ อ่า อ่า อื้อหือ มันตาแตกเลยครับพี่น้อง อื้อหือ เป่าตำบักโดนแล้วนึกว่ามันสิเซาฮ้อน โยนเข้าปากบึ้บไปนึง บีแตกในปากอีกต่างหาก อืม สดร้อนๆมันจังแซ่บครับ อืมแทะจังได๋เนาะบัดนี้ อืม ปลาค่อใหญ่ ปลาครึ่ง ต้มเปียๆต้มโดนโพดคือได้บุครับมันอยากเปียโพด เป่าโดนๆก่อน อื้อหือ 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 อ่า ขนาดเป่าโดนๆนี่นี่ครับพี่น้อง น้ำตาแตกเลยครับ โอ้โห ฮ้อนเผ็ดแต่ว่ามันครับผม อืมมาดอก อื้อหือมันมาก แทะหัวยังมัน น้ำตาพังนะครับพี่น้องเอ้ย ฮ้อน โอ้ สุดยอดเลยครับมื้อนี้ ทั้งแซ่บทั้งมัน อืม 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 ก้นจวดๆเลย อืม อืม อันนี้แค่เนี้ย แต่ก็ยังฮ้อนคือเก่าอยู่ กินเบิดนี้ยังบ่ทันได้เซาฮ้อนดอกครับผมพี่น้อง มันฮ้อนแรง อืม อืม ตำบักถั่วแกล้มผักกะแยงก็เข้ากันดีตั่วล่ะครับ อืม อืม โอ้ อืมสุดยอด ของความแซ่บครับผมพี่น้อง อืมพี่น้องหัวหนึ่ง โอนสีกหนึ่ง หัวหนึ่งมีสองสีก กินแก้มปลาก่อนครับ อืม อ้ายฮ้อน อยู่ข้างล่างแห้งฮ้อนครับครับพี่น้องเอ้ย ใต้ก้นถ้วย มันคือฮ้อนอยู่ อืม อืม โอ้ยพี่น้อง ขอบอกว่าสุดยอดเลยครับผม อื้อหือน้ำตาผมไหลแล้วครับตอนนี้ อันนี้ฮ้อนโดนโดนครับต้มปลาเดี๋ยวฟังสีหัวหนึ่งยังท่านแท้ กับตำบักทั่วกับเผ็ดจักหน่อยครับผม สุดยอดเลยครับน้ำตาไหลมือแล้วครับตอนนี้ ครับผมพี่น้องสำหรับคลิปนี้แม็คเตือนชวนกินกับฝากพี่น้องกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งให้แม็คกันด้วยครับเด้อ คลิปหน้าแม็คเตือนยังกินขอติดตามนะครับเนาะคลิปนี้ขอตัวจบคลิปตำบักทั่วต้มปลาคอไว้เพียงเท่านี้ครับผมบ๊ายบายครับผมขอบคุณทุกการรับชมทุกการติดตามขอบคุณครับผม